6:30แล้วนะคะ ทุกคนในบ้านยังไม่มีใครตื่น เราจะมาลองวิ่งขึ้นไป บนเขาดู ไม่น่าจะทันพระอาทิตย์ขึ้นหรอกแต่ว่า ลองดูนะ นะคะ วิ่งแบบคนเดิมนะคะนี่ก็หยุดพักแล้วเพราะว่า เช้าอยู่เนาะ <laughs> สู้ต่อไป แล้วก็มีป้ายนี้ด้วยนะคะเขตอุทยานแห่งชาติ ห้ามมิให้ทำไม้ล่าสัตว์ หาของป่าหรือเผาป่านะคะอชแม่จริมนะคะ ไม่รู้ทำไมตัวสะกดด้านบนหาย แต่เราก็อ่านได้ นี่คือเหนื่อย นี่คือวิ่งแค่1 กิโลบ้าไปแล้ว ไม่เหนื่อยล่ะ ตะกี้ก็คือผ่านแก๊งหมานะคะ คือต้องหยุดเดินจ้า ให้แบบ น้องๆมาตอมนะคะว่า มาตอมไม่ใช่ตอมดม ว่าเราไม่มีพิษไม่มีภัยนะ <laughs> ไปต่อ <sighs> มีด่านเยอะมากจ้ะแม่ หยุดบ่อยมาก ฉันไม่ได้มาทำอะไร ฉันแค่มาวิ่งของฉัน สวัสดีเพื่อนๆ เราเป็นมิตรกันใช่ไหม เราไม่ทำร้ายกันนะ เริ่มเห็นเขาแล้ว ตอนนี้ก็คือเรากำลังเดินอยู่ในป่านะคะ แค่ เป็นป่าที่มีถนนตัดผ่านก็เท่านั้นเองนะคะ ก็ ชอบมาที่นี่นะคะ เพราะว่าก็ มีบ้านย่า อยู่นะคะแม้ ปู่กับย่าไม่อยู่แล้วยังมีอาอยู่นะคะแล้วก็ชอบมารวมตัวกันตอนปีใหม่ เป็นชีวิต slow life ที่ดีมากๆเลย อยู่บนดอย จากป้ายจุดชมวิวนะคะ ก็ยังไม่เห็นจุดชมวิวเลยจ้า ชมวิวรอบทางไปแล้วกันนะ ไม่รู้ จะไปถึงยังไงแล้วจะกลับยังไงก่อน หรือ จะโทรให้ใครสักคนที่บ้านมารับ <laughs> แสงอาทิตย์เจิดจ้าเลยนะคะ <laughs> ไม่ได้เห็นนะคะพระอาทิตย์ตอนกำลังขึ้นนะคะ ก็เห็นพระอาทิตย์สว่างเจิดจ้าเลย หวังว่าจะเป็น เหมือนชีวิตในปีนี้นะ สว่างเจิดจ้าแบบดวงอาทิตย์ไปเลยนะ เนี่ยลอดแสงต้นไม้ก็ ยังเห็นนะจ๊ะ เราว่าเราเดินเลยจุด ชมวิวมาแล้วแหละ แต่ว่าอีจุดชมวิวอะคือ ตรงที่เขา จอดรถ แล้วก็กางเต็นท์นอน ทั้งมอไซค์ทั้ง รถยนต์เลย คือ มันก็แบบมีทางแค่นิดเดียว แต่การที่เราจะไปชมตรงนั้นมันก็ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าแบบ เป็นเหมือนแบบแก๊งมอเตอร์ไซค์อะนะ ก็เดี๋ยว เดินอีกสักนิดแล้วก็จะเดินกลับแล้วล่ะค่ะ เดินมาเรื่อยๆเป็นทางลงจริงๆด้วยจ้า ก็คือจุดชมวิวก็คือผ่านมาแล้วเนาะ <laughs> พระอาทิตย์ก็เจิดจ้าแล้วนะ โอเค เดินกลับจ้า นะคะ มีคนมาจอดรถตรงนี้นะคะ ก็ไม่เชิงมีแก๊งมอเตอร์ไซค์เนาะ <laughs> รถยนต์หลายคันอยู่ แล้วเป็น ชมวิว ก็คือวิวแค่นี้แหละ คือมันไม่ใช่แบบดอยท่องเที่ยวอะนะ มันคือหมู่บ้านที่มีคนอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็ ดูวิวได้ประมาณนี้ ก็ไม่มีหมอกอะไรแล้วนะ เคยมาปีหนึ่งแล้วแบบหมอกเยอะมากก็จะสวยมากเหมือนกัน อ่ะ เดินกลับบ้านจ้ะ ให้ดูวิวทางลงสักนิดนะคะ ก็ โอเค ไปจะวิ่งต่อ แล้วก็เดิน วิ่งๆเดินๆ มาถึงบ้านแล้วจ้า เย้ วู้ฮู้